สวัสดีค่ะ ทักทายจากออสเตรเลียจ้า ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าในเมืองกันจ้า บ่ได้ไปไกลดอกมื้อนี้อยู่ใกล้ๆบ้าน ก่อนสิเข้าในเมืองก็สิแวะเข้าไปเบิ่งหมู่บ้านข้างๆก่อนจ้า ไปหาเลาะเบิ่งบ้านเช่าจ้า
ตึกเขาสวยสวยเนาะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเดะนี่ อันนี้ครั้งแรกที่เข้ามาในชุมชนตรงนี้นี่ ปะเดินทางต่อจ้า ไปเบิ่งกันว่าเชฟเพิ่นสิพาไปไสมื้อนี้
เพราะว่าเพิ่นว่าบ่พาไปไกลสิพาไปใกล้ๆบ้านซื้อของแถวๆนี้ ถึงแล้วค่ะ มื้อนี้วันหยุดก็มาซื้อของเข้าบ้านคือเก่าล่ะจ้า ร้านนี้อยู่ไชน่าทาวน์จ้า ตามเข้าไปข้างในกันเลยจ้าว่าสิซื้ออิหยังแหน่ แล้วมีอะไรบ้างเนี่ย ผงวุ้น ผงเต้าฮวย อันนี้คือสิแม่นมาม่าติรึอิหยัง โอ้ เครื่องปรุง เอาเชลฟ์คือว่างแท้ข้างบน ขนมผิง เผือกทอด นี่ข้าวแต๋น
มื้อนี้มีหมูหยองมาใหม่ตั่วนี้แหม
โอ้ยแพงจังเลย หมูหยอง ยังค่ะ หมูหยองแพงมาก
อาหารกระป๋อง โอ๊ย ขึ้นราคาอีกแล้ว
อันนี้อะไร อันนี้เต้าหู้
มาซื้อของยามใดก็หนีบ่พ้นมาม่าดอกต้องซื้อไปเก็บไว้ อันนี้รสผัก เฮ็ดออกมาใหม่ใหม่แปลกแปลกเนาะ มีฮอดแป้งชุบกล้วยแขก ป๊าด คือดีแท้ซุมื้อนี้แหม อยากกินกล้วยแขกชุบแป้งทอดก็สำเร็จรูปเลย อันนี้ไม่แพงค่ะ อันนี้แคบหมู น่าจะเป็นยี่ห้อใหม่ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็น มามุมนี้บาดนี้บ่อึดแต่แนวสิอยากได้ ทั้งกุนเชียงทั้งลูกชิ้น เต้าหู้มีทุกอย่างเลย อันนี้หมูยอขึ้นราคาอีกแล้ว เส้นบะหมี่ ตะเกียบแหม โอ๊ย แต่ว่าซื้อไปใช้ลองเบิ่งแล้วมันคีบบ่ได้ดอกจ้า มันมื่นอันนี้ เราบ่ถนัดนี่ เราต้องรุ่นนี้ กาใส่น้ำชาบ่นี่ หน่อไม้ดองซื้อไปแกงใส่ปลาใส่ไก่แหน่เปยงนี่ ลดราคาบ่ หัวปลี มีฮอดอ้อยกระป๋อง โอ๊ย บัดนี้อยากกินซุปบักมี่ก็สิซื้อเอาอยู่นี่ล่ะ
ข้าวเหนียวดำมาแล้ว มายามใดก็หมดยามนั้นขายดีดี แต่บ่แม่นของไทยเด้อจ้ะ อันนี้เป็นหลายๆสีนี่เป็นข้าวอิหยังนี่ อันนี้เส้นขนมจีน ทางนี้ก็จะเป็นมาม่า
ได้มาม่าเกาหลีจ้ะ มาม่าไทยก็กินได้เป็นบางอย่างเดะจ้า เพราะว่ามันแพงแหม คันเราซื้อไปก็บ่คุ้ม แต่ว่ามาม่าเกาหลีคุ้มกว่า
มีลูกตาลเชื่อมลดราคานำตอนนี้มื้อนี้แหม อยากกินเฉาก๊วยก็มีแบบเป็นกระป๋องนะคะ แซ่บคือบ้านเรานั่นล่ะ อันนี้ลำไยกระป๋องจ้า
อันนี้เป็นแห้วค่ะ แห้วถ้าเราบ่อยากได้แห้วกระป๋อง เราก็ไปเอาแห้วที่เป็นหัวสดที่อยู่ในตู้ฟรีเซอร์เด้อจ้า เขามีขายอยู่ มาเบิ่งราคาสินค้าส่วนมากมื้อนี้จะขึ้นราคา แพงทุกอย่างเลยจ้า จะมีบางอย่างที่มันถูก
สาคูก็มีหลายสี อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะสดยี่ห้อนี้เคยซื้อไปเฮ็ดกินอยู่ เหนียวนุ่มดีดี อร่อยจ้า
เจอแล้วจ้าสาคู เอาไปเฮ็ดสาคูไส้หมู
ร้านนี้บ่ค่อยได้มาซื้อของปานใดจ้า โดนโดนจั่งสิมาเทื่อหนึ่งจ้า เพราะว่าส่วนมากจะไปซื้ออยู่ตลาดเวียดนาม เพราะว่ามันจะมีผักหลากหลายให้เลือกจ้า ไปทีเดียวคุ้มเลย มุมนี้จะเป็นมุมของเส้นจ้า มีบะหมี่แห้ง เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นต่างต่างจ้าแถวนี้ มีของไทยเรานำ เส้นขนมจีน เส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมดจ้า เส้นหมี่ ตามหาน้ำมันหอยเครื่องปรุงแบบบ้านเราก่อนจ้า คิดว่าแถวแถวนี้ก็สิมีอยู่ดอก นี่แม็กกี้ มีขวดเล็กด้วย
โอ้ย สินค้าขึ้นราคาหลายหลาย หยิบจับอิหยังขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย สมัยก่อนซื้อซองละเหรียญสองเหรียญหนึ่งเดะจ้านี่ ซุมื้อนี้เบิ่งดูขึ้นมาตั้งว่าสี่เหรียญกว่า
ตามหาพริกไทยเม็ด
ศูนย์รวมเครื่องเทศ ค้นเอาบาดนี้ นำหาเอาของที่เจ้าของอยากได้
อยากได้เป็นพริกไทยขาวจ้า บ่รู้ว่าจะมีบ่มื้อนี้ เจอแล้ว แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งต่างต่างจ้ะ อยู่มุมนี้ เอาไปเฮ็ดขนมจ้ะ แป้งปาท่องโก๋ อันนี้ปลาหมึกแห้งจ้ะ มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็มีปลาน้อย ปลากรอบ ปลาแห้ง เอาไปเฮ็ดน้ำพริกได้เลยจ้ะนี่ มุมนี้จะเป็นพวกตะไคร้ ข้าวโพด อันนี้ข้าวต้มมัด ร้านนี้เป็นร้านบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ร้านขนาดประมาณกลางกลางนี่ล่ะ เพราะว่าของเขาจะยัดยัดกันไว้หลายหลาย ใส่นำกันไว้ ส่วนมาม่าของไทยร้านนี้ก็บ่ค่อยหลายจ้ะ เขาจะเน้นพวกเครื่องปรุงมากกว่า คันเป็นพวกมาม่าเราต้องไปซื้อร้านที่มันเป็นขายของไทยโดยเฉพาะจ้ะ เป็นร้าน อยู่นี่จะมีร้านไทยนำจ้ะ อยู่ไชน่าทาวน์นี่จะมีอยู่ร้านไทยอยู่สองร้าน แต่ว่าเราได้มาจอดรถมุมนี้แล้ว ตั้งใจมาซื้อน้ำใบยะนางจ้ะ ก็เลยมาแวะร้านนี้ อันนี้จะเป็นพวกผงโลโบ พวกปูนแดง น้ำพริก เครื่องปรุง หลากหลายจ้ะ พริกต้มยำ พริกเผา พวกผงวุ้น นี่เด้น้ำยานางเจอแล้วจ้า กะทิพริกแกงต่างๆรวมอยู่นี่หมดจ้า ซอสผัดไทยสำเร็จรูปแล้วก็ปลาร้าชนิดต่างๆ หลายยี่ห้อมาเลือกเอาเลยจ้า มีแต่ของไทยทั้งหมดล่ะอยู่นี่ อันใดแซ่บผู้ใดมักอันใดก็เลือกหยิบเอาเลยจ้า ร้านนี้สินค้าของไทยก็หลากหลายจ้า
กระชายเป็นหัวหัวแล้วก็ขิงซอย พริกไทยอ่อน
ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องครัวจ้า พวกมีด พวกกระชอน หินลับมีด เขียง ครก มีทุกอย่างที่เป็นของในครัวจ้ะ มีดก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะ หินลับมีดก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะ ร้านนี้แต่กี้เพิ่นเป็นร้านที่เก่าแก่อยู่จ้ะ อยู่ไชน่าทาวน์จ้ะ เข้ามาในร้านนี้ก็จะซื้อของได้หลายคือกันจ้า เวลามาซื้อของอยู่ไชน่าทาวน์กลับบ้าน เพราะว่าของอยู่นี่ก็เกือบจะครบทุกอย่างคือกัน เวลาเราซื้อของจะกลับบ้าน พวกเครื่องปรุง พวกอุปกรณ์เครื่องครัว มีเกือบทุกอย่างจ้ะ แต่บางอย่างถ้าบ่มีเราก็ไปซื้อของที่เป็นร้านไทยจ้ะ แต่หม้องนี้ได้มาจอดรถนี่แล้วก็เลยซื้อเอาอยู่นี่เลย ถาดมาใหม่คืองามแท้ ทัพพีตักแกงก็เป็นตาใช้ดี สีแดงแป๊ดเลย ถ้วยน้ำซุปลายที่คุ้นเคย แล้วก็สินค้ามาใหม่หลายอย่างอยู่ตัวนี้ บ่ค่อยได้มาปานใดจ้าร้านนี้ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของเมืองไทยเยอะแยะเลยค่ะ แผนกนี้ส่วนมากจะเป็นของเอเชียของไทยเราล่ะหลายหลาย มีทุกอย่างเลยจ้ะ ดีใจมาเจอแคบหมูลดราคาตัวนี้ ซื้อกลับบ้านจักสองสามห่อ รึสิเหมา อันนี้หน่อไม้ อันนี้อร่อย เห็นหน้าตาแบบนี้มีรสชาติ กินกับข้าวต้มกุ้ย ผักกาดดองตรานกพิราบ ตู้นี้จะเป็นพวกของฟรีเซอร์ ของสดแช่แข็งทั้งหลาย ทั้งลูกชิ้น ทั้งปลา ทั้งหอย มีเต้าหู้ปลา ทุกอย่างจะเป็นของที่เป็นของสดของทะเล มาเลือกเบิ่งเอา ร้านเขาเจ้าบ่ใหญ่ก็เลยเอามายัดยัดกันไว้ ต้องมาค้นเอาหาเอา เราอยากได้อิหยังเราก็มาเบิ่งเอา
ของทุกอย่างมันก็จะมารวมอยู่ในนี้หมดล่ะจ้า เรามารื้อเอา เพราะว่ามันตู้มันน้อย ร้านเขาก็บ่มีพื้นที่ปานใดจ้า
ขิงสดราคาแพงแพงจ้า ปกติยี่สิบกว่าเหรียญต่อกิโล อันนี้ก็ผงชูรส ลดราคาบ่มื้อนี้ อันนี้น้ำตาลก้อน มะขามเปียก พวกผงเครื่องปรุงต่างๆ มื้อนี้ผักสดคือบ่หลายปานใด หรือว่าเขาขายหมดไปแล้ว หาอะไรคะ
อมเล่นนี่มึง
อันนี้ขนมเลือกดูเลยจ้า อยากได้แบบไหน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกะทิ เป็นพวกเครื่องกระป๋อง
ปลากระป๋อง
ป้าบอก เอาบ่ล่ะ
ปลากระป๋องก็แพงแพงจ้ะ ทุกอย่างขึ้นราคาหมด ไชโป๊หวาน อันนี้ไชโป๊เค็ม ซื้อของเสร็จแล้วจ้า กลับบ้านกันจ้า
เอาของไปเก็บในรถแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันจ้า อยู่นี่สิห่างจากบ้านก็บ่ไกลเดะจ้า ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบห้านาที ก็สิห่างจากบ้านประมาณเก้าหรือสิบกิโลนี่ล่ะ ก็บ่มั่นใจปานใด สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ แต่เราสิใช้ทางลัดเพื่อสิเดินทาง จะบ่ใช้ทางเส้นหลัก เพราะว่าเส้นหลักรถมันหลายแล้วก็มันมีช่วงที่ว่าเขาทำถนนอยู่ตอนนี้ รัฐบาลเพิ่นเฮ็ดถนนมันก็เลยใช้เลนเดียว เราใช้เวลาเดินทางก็บ่โดนจ้ะ
ถึงบ้านพักแล้วจ้า
ขึ้นมาถึงบ้านแล้วจ้า เตรียมตัวเอาของเข้าไปเก็บในตู้เลย ซื้อมาไว้ได้กินได้หลายอาทิตย์อยู่จ้าของพวกนี้ เราก็บ่แม่นว่าจะซื้อทุกอาทิตย์ดอก บางอย่างก็เก็บไว้กินเป็นสองสามอาทิตย์ หรือบางเทื่อก็เป็นเดือน แต่ปลาร้านี่กินเกือบทุกมื้อจ้า อันนี้จะซื้อดู๋กว่าหมู่ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ